เป็นคนเก่ง ตั้งแต่เข้ามาใหม่ๆนะคะ upline บอกอะไรไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวจนมีวันนี้นะคะ สามารถมีวันนี้ได้เนาะเราเห็นผู้คนอื่นว่าสำเร็จปุ๊บเราเคยมาที่ตั้งแต่ Ruby มาแบ่งปันประสบการณ์เห็นคนที่ Emerald นั่งอยู่แถวหน้าโค้ชจัมโบ้โค้ชสูเจินเนาะแล้วก็โค้ชพี่หมูเขาเหล่านั้นทำได้ฉันต้องทำได้ คิดอย่างนี้เลยนะคะออกจากบริษัทไปพูดว่าฉันต้องเป็น Emerald สิพระพูดอย่างนี้ไปเลยนะคะและพอไปรับตำแหน่ง Emerald ปุ๊บกลับมาเจอโค้ชวิเชียนจับมือว่าเป็น Blue Diamond ด้วยกันจากออกจากโค้ชวิเชียนก็ Blue Diamond Blue Diamond พูดอย่างนี้ไปตลอดเลยนะคะทำให้มีวันนี้ 23 เดือน ทีนี้พี่สิจะบอกว่าที่ว่า ความสำเร็จดึงดูดความสำเร็จทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวจะได้ฟังข่าวดีๆเนาะได้เรียนรู้เรื่องดีๆกับคุณครูมิ้น TikTok TV พี่สิเองจะบอกว่าตอนนี้นะเป้าหมายของพี่สิ Crown Diamond นะคะถ้า Diamond นี่คือว่า Blue Diamond เนี่ยคือ upline หมดแล้วนะคะตอนนี้พี่สิพัฒนาตัวเองนะคะเรียนไลฟ์สดทุกวันตอนแรกคือไม่สนใจนะคะคุณครูมิ้น TikTok TV อ่ะเราเคยได้ยินชื่อท่านตอนนั้นที่เดินทางไปอุบลนะเขาบอกว่าคุณเฉียบกิจไปเรียนกับครูมิ้น TikTok TV ไม่เคยสนใจเลยเห็นมันเป็นเรื่องไร้สาระ TikTok อะไรตลกเล่นอะไรร้องรำทำเพลงเนาะมาเรียนอะไรจะได้อะไรหรือเปล่าไม่เคยสนใจเนาะนะคะแล้วต่อมาก็มาเจอคุณครูมิ้นเป็น Ruby นะคะแล้วก็ท่านก็ขาดไป1 เดือนก็ยังไม่สนใจอยู่แต่คุณครูมิ้นอยู่ในคอนโดนะคะที่กรุงเทพแล้วสามารถเป็นเงินแสนเนาะเป็นมนุษย์เงินแสนติดต่อกัน6 เดือนอยู่กับคอนโดเฉยๆอ่ะเป็นเงินมนุษย์เงินแสนติดต่อกัน6 เดือนเป็น Emerald ได้ เพราะฉะนั้น TikTok เนี่ยต้องมีอะไรดีแน่นอนพี่สิเป็นคนนั้นไม่เต็มแก้วเนาะพอดีว่าหยุดเสาร์อาทิตย์อาจารย์ชินจะให้อาจารย์ชินไปเรียนเนาะอาจารย์ชินเราไปเรียนกับครูมิ้นเถอะเราว่างเสาร์อาทิตย์พอดีอาจารย์ชินต้องเรียนนะเพราะเราเนี่ยทำงานเยอะแล้วอาจารย์ชินก็ให้อาจารย์ไปเรียนอุ้ยมันไม่ได้ง่ายเลยเนาะเรียนกันครึ่งชั่วโมงอะไรก็อาจารย์ชินก็ทำไม่ได้เลยนะค้าง2 วัน 1 คืนนะคะและพอดีว่าดาว TikTok ทั้งหมดเนี่ยมาที่สุพรรณ ครูมิ้นบอกว่า upline สูงสุดต้องไปเราก็ไปแลกเวรนะคะไปก็เอาอาจารย์ชินไปเรียนนะคะไม่ได้คิดจะเรียนอะไรเลยไปดูเขาเฉยๆนะเขาก็สอนกันใหญ่เลยไปดูเขาเฉยๆอาจารย์ชินกลับมาไลฟ์สด ตาเจ็บทำไมมาเราก็ไปเชียร์เขาอยู่ใช่ไหมทำไมมาพี่สิต้องมาไลฟ์สดแทนเนาะนะคะจะบอกว่านะคะความสำเร็จดึงดูดความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นที่พี่สิเห็นในโอกาสในโลก TikTok เพราะว่าคุณครูมิ้นเนี่ยนะคะสำเร็จในโลก TikTok เป็นมนุษย์เงินแสนตัวนี้มากกว่า10 เดือนแล้วนะคะปรบมือให้กับคุณครูมิ้นด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวจะเป็นอาจารย์